สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ วันนี้หงมีข้อมูลดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มี plan ที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็มีความคิดที่จะจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ก็มีปัญหาอันหนึ่งที่เพื่อนๆถามมันเข้ามานะคะว่าหลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีเลยในทันทีหรือเปล่านะคะ ก็ เอ่อหงมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่า มีเพื่อนๆสงสัยกันนะคะ คือว่าสำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะทราบแล้วในที่เมืองไทยเนี่ยสามารถเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เลือกที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้านาง นางสาวเป็นนางนะคะ หรือว่านามสกุลนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ เวลาเราไปจดทะเบียนทางเขตเขาก็จะถามเจ้าหน้าที่เขาจะถามว่าเราจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนได้เลยนะคะ แต่ว่าพอหลังจากเปลี่ยนปุ๊บแล้วจดทะเบียนแล้วเนี่ยก็ต้องไปเปลี่ยนเอกสารทั้งหมดที่เราเคยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน พาสปอร์ต ใบขับขี่ หรืออะไรต่างๆนะที่มีชื่อเราเป็นชื่อเดิมอยู่นามสกุลเดิมอยู่นะคะ ต้องเปลี่ยนตามให้ตรงกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาใดๆนะคะ อีกอันนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนแต่งงานกับ ชาวต่างชาตินะคะ ก็มันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง แต่ว่าในการที่เราจะไป จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลตามสามีนะคะ มันไม่มีผลใดๆต่อสถานะสมรสนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีในทันทีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแล้วแต่กรณีด้วยนะคะ สรุปก็คือตามสะดวกนะคะ สะดวกว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ตามค่ะ แต่ข้อดีของการเปลี่ยนก็คือนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเปลี่ยนเอกสารตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ต่างประเทศ เราก็ต้องไปที่กรมการกงสุลของประเทศไทยในในแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ มันก็จะเสียเวลายุ่งยากมากมายนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเนี่ย มันมีกฎหมายไทยนึงระบุไว้เลยนะคะว่าห้ามหญิงไทยที่แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ ซื้อที่ดินในไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะซื้อก็ซื้อได้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าต้องให้สามีเซ็นยินยอม แล้วก็ซื้อได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีกฎกติกามารยาทของกฎหมายไทยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ คิดกันก่อนให้ดีนะคะว่า จดแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยนยังไงนะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็นข้อมูลดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆคิดกันฟังกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีข้อสงสัยยังไงก็ลองหาข้อมูลของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ